ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมทางเพศในสังคมไทยโดยสนับสนุนให้กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายยิ่งขึ้นตามพัฒนกิจทำให้คนไทยมีบ้านเพื่อความสุขความมั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองและคนในครอบครัวล่าสุดธอส.จึงได้ปรับปรุงเงื่อนไขในการให้สินเชื่อของธนาคารโดยกำหนดให้กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถกู้ร่วมกันได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์สินเชื่อเช่นเดียวกับกรณีกู้ร่วมกับคู่สมรสพี่น้องและบิดามารดาขณะเดียวกันยังได้เพิ่มทางเลือกในด้านสินเชื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สินเชื่อบ้าน MY PRIDE อัตราดอกเบี้ย3ปีแรกเท่ากับ MRR 2.40% ต่อปีปัจจุบันเท่ากับ 3.75% ต่อปีอัตราดอกเบี้ย MRR ตามประกาศธนาคารปัจจุบัน MRR เท่ากับ 6.150% ต่อปีปีที่ 4จนถึงตลอดอายุสัญญาเงินกู้อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดให้กู้สำหรับลูกค้าทั่วไปและลูกค้าที่มีสวัสดิการเงินกู้กับธนาคารเพื่อซื้อบ้านห้องชุดหรือที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์มือสองของธนาคารผ่อนชำระได้นานสูงสุด 40 ปียื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้แล้วถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565